ไปทำการ ขายอยู่เป็นไงโอเคไหมครับ
อ่ามีคนสนใจเยอะที่สี่แยกน้ำอ่าง
อ่า มะม่วง
ใช่มะม่วงกับ ฝรั่ง เราขาย เมื่อวานก็มีคนอุดหนุนเยอะ
อ๋อ
เพราะว่า
อาดีด้วย
ใช่เรามีศูนย์ อาร์ ดี อยู่น้ำอ่าง
อ่า
เป็นเป็นรถซูซูกิ อ่ารถซูซูกิของ มูลนิธินะ
อืม
ไปจอดแล้วก็มี คนขาย คนขายก็เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ เขาก็ชอบการขายมาก ขายเมื่อวานรู้สึก ขายอาดีได้ขวดหนึ่งมั้ง แล้วก็ ฝรั่ง มะม่วง ก็ขายได้ วันนี้ก็มีเห็นมีคนมาอุดหนุนอีก ต้นนี้ถือว่าเป็นต้น
เอ่อเป็นเอ่อต้นต้นแบบ
โชว์เลยเนาะ